สวยเปล่งประกายดูมีชีวิตชีวา นูเกร Beauty and Co Your Glow Your Story ในช่วงที่แล้วเซเลบแต่ละคนได้นักขายที่จะมาร่วมภารกิจ Live or Die เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก่อนที่จะเริ่มไลฟ์จะมีเวลาให้วางกลยุทธ์ในการไลฟ์เป็นเวลา 10 นาที โดยแต่ละคู่ก็มีจุดเด่นเฉพาะตัว และคู่ที่น่าจับตามองมากๆ ก็คือคุณเชียร์และคุณแก้มบุ๋มที่มีข้อได้เปรียบจากฐานแฟนคลับของทั้งคู่ และฝีมือในการไลฟ์ที่มากประสบการณ์
เราคำนวณราคาเลยดีกว่าของอะ
ตอนนี้เราอยู่ประมาณ
อยากได้ยอดเท่าไหร่
สักล้านไหม คือก็ต้องบอกว่าแก้มบุ๋มอะประสบการณ์เขาเยอะจริง ประสบการณ์เยอะและเชื่อว่าข้อดีจุดแข็งแรงมากๆของแก้มบุ๋มคือเขารู้ว่า คนดูเขาเป็นแบบไหน คอนเทนต์ที่ควรจะเป็นในไลฟ์ควรจะเป็นแบบไหน
อ่ะ120 บ้าน
120 บ้านกระดกปลาร้าช็อตนะ
เป้าหมาย เอางี้ถ้า120ปลาร้าหนึ่ง
เอาจริง
หนึ่งหนึ่งทับ
ปลาร้าช็อตหนึ่งทับทับไหน
ถ้า 200 บ้านอะ
200 บ้าน2ทับ
หุย ตายหามหา
ถัดมาที่คู่ต่อไปที่ได้นักไลฟ์ยอดฝีมืออย่างคุณพีพีมาช่วยผนึกกำลังกับหนุ่มหล่อขวัญใจแม่ยกอย่างคุณนิว
ไม่เฮียซ้อมเปิดไลฟ์เลย เฮียจะนิ่งไม่ได้นะเฮียต้องแบบซ้อมเปิดไลฟ์ให้แม่ๆเลยเออพูดเลยอารมณ์แบบว่า
ต้องพูดเลยเหรอ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับวันนี้ก็ไม่เราต้องแนะนำตัวเองก่อนไงแนะนำตัวเองก่อนว่าวันนี้นะคือบอกว่าเรามาแข่ง
โอเคได้
แล้วก็เฮียบอกว่าเดี๋ยวว่ามีเซอร์ไพรส์ให้แบบมาดูช่องพี
คือต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคย ไลฟ์ขายของในโซเชียลเลยใน TikTok นี่ไม่เคยเลยปักตะกร้านี่คือแบบ ไม่เคยทำเลยทำไม่เป็นเลยก็ต้องมาให้น้องสอนว่าต้องทำยังไง ตั้งใจว่าจะให้คนแบบเซอร์ไพรส์เพราะว่าน้องเองก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องมาเจอกับใคร แค่บอกว่าจะมีแบบ เซอร์ไพรส์ให้ดูเซอร์ไพรส์ให้เจอนะอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาบอกหน่อยหนึ่งก็ได้ ตอนนี้ผมโอนเงินไปแล้ว
เออ
โอนเงินไปให้แฟนคลับผมหมดแล้วนะครับ ประมาณ 300,000 นะครับ แล้วก็ให้ ทุกคนเนี่ยมาช่วยกดซื้อนะครับ 300,000 ผมคิดว่าน่าจะเอาอยู่นะ
และคู่ของคุณโมกับคุณไบรอันตัน ที่มีจุดเด่นทั้งประสบการณ์การไลฟ์จากคุณไบรอันตัน และฝีปากการเรียกแขกของคุณโม ที่น่าจะทำให้การไลฟ์ออกมาลงตัว
เธอเดี๋ยว เรา JI ที่เราจะถ่ายวิดีโอก่อนว่าแบบว่า เออเนี่ยเดี๋ยวเราจะไลฟ์นะแล้วเราวันนี้เราจะเป็นการแข่งขันกันซึ่งแข่งขันกันที่ยอดขายฉันน่ะก็ต้องจำเป็นที่จะต้องขาย product เพื่อให้ฉันอยู่รอดต่อไปถ้าเธออยากให้ฉันอยู่รอดในรายการนี้เธอต้องช่วยฉันซื้อแต่จริงๆอ่ะเรื่องผลิตภัณฑ์เธอเลือกเอาเลยอยากซื้ออะไรซื้อแต่ขอต้องให้ซื้อให้ร้านหน่อยเป็น feel นี้ ตอนประชุมงานก็ไม่ได้มีการประชุมอะไรเลย เพราะว่าเราบอกว่าเราไม่ต้องประชุม เพราะเอาไปคุยในไลฟ์เลย เพราะสุดท้ายแล้วคนซื้อ ไม่ได้ต้องการอยากซื้อ product เพราะว่าน่าใช้เว้ยเขาอยากซื้อเพราะเขาอยากสนับสนุนเรา ถ้าตีโจทย์ให้มันแตก เราก็เลยคิดว่าเราคุยเรื่องอะไรก็ได้ที่ entertain ตอบรับความที่เขาอยากสนับสนุนเราไปแค่นั้นเอง
ห้องไลฟ์ของคุณใบเตยและคุณหนูเล็ก ที่มีข้อได้เปรียบจากการเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันสุดๆ และน่าจะทำงานกันได้อย่างเข้าขา
ยอดขายล้านหนึ่งอะชั่วโมงเนี่ย
ล้านหนึ่ง ต้องขึ้น hot ตลอด
ต้องขึ้น hot เราต้องเป็นอันดับหนึ่งของ TikTok วันเนี้ย
แต่ต่อให้ไม่ flash sale เราก็ต้องขาย
ขาย
ดอกนะเนาะ
พอ flash sale หมดปั๊บเราไม่เป็นไรค่ะคุณแม่มันนิดเดียวต่างกัน
ใช่
แล้วเราก็ไม่ต้องพูดถึง flash sale ไปเลย
โอเค
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนเข้ามาอุ้ย
ก็เอาจริงๆแผนเราก็รู้สึกว่าไม่ต้องปรับอะไรมากเลย มองตาก็รู้ใจอย่างแรกเลย แล้วก็รู้สึกว่าพอเขาเป็นคนขายสินค้าใน TikTok อยู่แล้วเขาก็จะรู้ระบบทุกอย่าง รู้ว่าทำยังไงนู่นนี่นั่น รู้ว่าเรียกลูกค้ายังไง รู้การพูดถึงสรรพคุณยังไง รู้เรื่องระยะ loop เวลาว่าเอ้ยอันนี้ต้องสลับ 10 นาทีนะนู่นนี่นั่นเปลี่ยน account รู้หมดก็คือได้ partner ที่ดีจริงๆ เพราะว่านี่คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย ในระบบการไลฟ์นะคะ
ถัดมาที่คู่ต่อไป ประสบการณ์การรีวิวของคุณแพรวาซีผสมกับความสนุกสนานจากคุณฟรอยทำให้เป็นอีกคู่ที่น่าจับตามองมากๆเลยครับ
นะคะเราจะทำเป็นแบบว่าโรคมะเดี่ยว พี่รู้จักโรคมะเดี่ยวไหม
มะเดี่ยวที่แต่งหน้าตามันจะเยอะๆหน่อยใช่ไหม
แล้วก็มือท่าทางก็จะเป็นอย่างนี้ พี่ฟอยคะ
อย่างนี้ตลอดเวลา
ใช่กิมมิคของเราก็คือจะแบบเกาะกระแสโลกมะเดี่ยวเลย
คือเราจะ ตบหัวเข้าบ้านเลยเพราะช่วงนี้กระแสคือมะเดี่ยวที่แบบว่าทาตาดำอะไรเงี้ยแล้วทำมือเยอะๆอะไรเงี้ยคือในโลก TikTok หรือในโลกโซเชียลเขารู้จักกัน เราหลักๆเป็นสไตล์มะเดี่ยว cover แล้ว product เข้ามาถมให้เรารู้สึกว่ามีความเชิดชู
ใช่ค่ะ
ถึงแม้จะตลกแต่ก็ขายสินค้าได้โอเค feel นั้นไป
อีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจคือคุณคาริสาและคุณเต้ที่มีการวางกลยุทธ์การไลฟ์ร่วมกันอย่างรัดกุม
เปิดเรื่องกันก่อนด้วยหัวข้อเนาะสักประมาณสัก30 นาทีแล้วเราค่อย เข้าเรื่องพวกแบบอะไรพวกนี้ไหม กันแดดกับ balm ซื้อไปปุ๊บ
แถมอันนี้
นี่จะแถมอันนี้ balm หนึ่งตัวกับว่า sun อ๋อซื้ออันนี้2อันแถมอันนี้
อันนี้โอเคซื้อ
ใช่ sun mist 2อันแถม wink balm
งั้นทำงี้จะได้ไม่งง แถม
มาที่คู่ของคุณซาร่าและคุณโบโมที่ได้เปรียบจากความคุ้นเคยกับ product ที่เคยได้โจทย์ในภารกิจก่อนหน้านี้มาแล้ว
เดี๋ยวจะบอกเขาว่าประมาณ5 โมง
ประมาณ5 โมง
15 นาที
15 นาทีรบกวนเร่เข้ามาตรงนี้ด้วย และ เริ่มไลฟ์เลยเราจะเปิดยังไงพี่ซาร่า เริ่มตอนเริ่ม
เติมเริ่มก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้ยินไหมคะเช็คเช็คหน่อย test test ไมค์
เพิ่มไมค์นิดนึงค่ะเพิ่มไมค์ก็เสียงดังเสียงดังรอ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 อย่างเงี้ย
เอาตรงๆนะตอนวางแผนก็คือเราก็ต้องมาดูเรื่องของ product ใช่ไหม โชคดีอีกแล้ว โชคดีที่เราเคยทำงานกับ Six Tag มาแล้วใช่เราเคยทำภารกิจถ่ายรูปกับ Six Tag มาแล้วก็เราก็รู้จักกับ product นี้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ากับตัวเรามันเข้ากับความแบบสนุกสนานเฮฮามันก็โอเคก็ลงตัวแบบทั้งในเรื่องของ product ทั้งในเรื่องของ คู่ไลฟ์
พี่ซาร่าเมื่อกี้จะเอาอะไรพี่ซาร่าบอกเอาสาหร่ายให้หน่อยแล้วเดี๋ยวโบลงไปเอาเดี๋ยวโบย่อ
โอเค
ขึ้นรถนะ พี่ซาร่าอยากได้อะไรจ๊ะ
ขอสาหร่ายหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาพี่ซาร่ารอแป๊บนึง ปึ๊บแล้วหยิบแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเอ้ยนี่โชว์คอนเทนต์ล่มหน่อยคอนเทนต์ล่ม
และถ้าสมมติว่าอุ๊ยคนเบื่อแล้วมันนิ่งเกินอยากได้ CG 1 2 3
CG แล้วก็ในเชิง
หมดเวลาของการวางแผนและถึงเวลาเข้าสู่สมรภูมิ Live or Die
ดูแบบแต่ละคนแบบดูจริงจังมากอะ
แต่ละคนจะทำได้แบบที่ตั้งใจไว้หรือไม่ติดตามช่วงหน้าครับ
เฮ้ยตื่นเต้นอะ
เอาเลยนะ มา
สวัสดีนะครับ
ไม่มีคนดูเลยอ่ะ
แม่ใบมาแล้ว
กระดิ่งอ่ะกระดิ่งอ่ะรบกวนนะกระดิ่งอ่ะ
คู่ขวัญ
ครกแตกไม่ได้นะคะมีอันเดียว
กดไลค์กดแชร์30จากไม่6คนน่ะ
คือชีวิตเนี้ยไม่เคยเป็นที่หนึ่งเลยอะ
หลังจากอันเนี้ยอีกแป๊บนึงอะเราจะเริ่มโผล่ขึ้นมาว่าเรามีสินค้าอะไรที่มันเหมาะกับเราสองคน
ถูกต้องถูกต้อง